ติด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 กล้อง
พร้อมเนาะ
ไปนะ
อ่ะไป อ่ะ
อ่ะก่อนอื่นเลยเอ็มก็เห็นแบบมีหลายหลายข่าวออกมาแล้วว่าเอ็มเป็นยื่นเอกสารให้น้อง
ไอเอ็ม
ส่วนหนึ่งที่เอาเอกสารมาให้น้องอิงฟ้าด้วย
ครับ คือเอ็มอยากจะบอกว่า คือจริง ๆ แล้วอ่ะตอนที่น้องอ่ะออกมาจากที่บ้านแสงระวีนะครับเออออกมาจากค่ายอะนะครับ ซึ่งเรากับน้องอ่ะก็ติดต่อกันตลอดนะเพราะว่าตอนที่เราอยู่ในค่ายอ่ะเราก็ค่อนข้างสนิทกันตลอดเลย แล้วพอน้องออกมาอย่างเงี้ยเราก็น้องก็ปรึกษาเราตลอด เพราะว่าตอนที่น้องออกมาเนี่ย เราก็เห็นใจน้อง เพราะว่า ตอนที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย ถามว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันก็คือตัวเราเองอ่ะตอนที่เราออกมาทีแรกอ่ะเราก็ลำบากเหมือนกัน แต่พอน้องออกมาเราก็เข้าใจความรู้สึกน้องณณตอนนั้นเพราะว่า เอ่อ พอความรู้สึกอ่ะตอนเวลาที่เขาออกมาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกเดียวกันนะครับตอนที่ออกมามันเป็นความรู้สึกเดียวกัน ทีนี้พอวันนี้น้องออกมา เอ่อเราเลยมีความรู้สึกว่าวันนี้น้องอ่ะเดินมาถึงวันที่เป็นความฝันของเขา แล้วก็เขาประสบความสำเร็จได้ตัวเขาเองอะไรเงี้ย เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราดีใจและเราภูมิใจกับกับความสามารถของเขาแล้วก็ความพยายามของเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วแล้วทำไมเอ็มถึงเลือกโพสต์แบบว่าทำกับเอ็มคนเดียวแล้วต้องมาทำกับคนอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ย
คือเอ็มอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะผมคิดว่า เอ่ออาเนี่ยเป็นคนที่ เป็นจะบอกว่าเป็นคนที่เอ็มรักคนหนึ่งนะ แล้วก็ เอ็มนับถืออาเนี่ยเหมือนแม่คนที่สองคือตอนนั้นน่ะที่อยู่ในค่ายอ่ะอาก็เคยบอกว่า อาจะไม่มีวันทำแบบนี้กับอิงแน่นอนอะไรเงี้ยแต่พอวันเนี้ยเรารู้ว่าเออตัวเราเองอ่ะเราเราเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วอะไรเงี้ยแต่พอวันเนี้ยเรา เรามีทุนการสงสารน้องอยู่แล้วด้วย และเราไม่คิดว่าวันเนี้ย คือน้องจะมาเจอเหมือนเราอะไรเงี้ยคือเราสงสารน้องเราอยากว่าวันเนี้ยน้องอ่ะกำลังไป ไปได้ดี น้องกำลังแบบว่า มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้น้องอ่ะทำงานแล้ว คือมีมีห่วงอะไรหรือมาติดขัดอะไรเงี้ย เพราะผมเชื่อว่าน้องกำลังมีเป้าหมายที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากๆ เหมือนที่ทุกคนเอ่อเหมือนที่ทุกคนรู้อย่างเงี้ยครับเพราะว่าน้องยังต้องแบบวันเนี้ยน้องเก่งมากน้องอยู่ในระดับระดับประเทศไทยเราใช่ไหมฮะแล้วตอนเนี้ยน้องกำลังมีแบบงานที่ยิ่งใหญ่ที่ต้องเป็นตัวแทนของคนไทยที่จะต้องไปสู้อีกต่อไปอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าไม่อยากให้น้องอ่ะ คือมีมีอะไรติดขัดอะไรแค่นั้นเองครับผม
อืมเห็นบอกว่าวันนี้เตรียมหลักฐานอะไรมาให้น้องอ่านด้วยหรือเอามาให้น้องดูอะไรเงี้ยบอกได้ไหมคะ
เอ่อคือจะบอกว่างี้คือตอนที่เราเซ็นสัญญานะครับตอนที่เราเซ็นสัญญาคือผมกับกับน้องเนี่ยเราไม่มีคู่ฉบับสัญญา เราไม่มีคู่ฉบับสัญญาเลย ทีนี้วันนี้เนี่ยตอนที่เอ็มเซ็นเอ็มก็ไม่มีตอนที่อิงเซ็นอิงก็ไม่มีตัวสัญญา ทีนี้น้องอ่ะ ก็ถามว่าพี่เอ็มพอรู้ไหมว่าสัญญาเนี่ยมันเป็นแบบไหน
อืม
คือมันต่ออัตโนมัติอัตโนมัติจริงๆหรออะไรเงี้ยซึ่งพอเรามาดูเนี่ยของเราอ่ะมันต่ออัตโนมัติห้าปีจริง
อืม
แล้วก็เอ่อของอิงเนี่ยเขาบอกว่าต่ออัตโนมัติเป็นสิบสองปีนะครับตรงเนี้ยแต่คือในในในส่วนตัวเอ็มนะเอ็มมองว่าสัญญาอันเนี้ยมันมันไม่เป็นธรรมสำหรับ เอ่อคนที่เป็นศิลปินนะครับตรงเนี้ยผมมองว่ามันมันไม่มีความเป็นธรรมเฉยๆตรงเนี้ยครับ
เอ็มครับตอนเราเซ็นสัญญาเนี่ยเราไม่ได้อ่านหรือไม่ได้ดูระยะเวลาในการเซ็นเหรอครับหรือยังไง
คือเอ็มจะบอกว่าณเวลานั้นนะ
เอ็มมองตรงนะ
ณเวลานั้นน่ะทุกคนน่ะที่เป็นศิลปินด้วยความที่ว่าเฮ้ยเราอ่ะเอ่ออายุยี่สิบก็จริงใช่แต่ว่าอย่างอย่างน้องอิงอย่างเงี้ยคือเขาอายุน้อยแต่เขามีแม่ใช่แต่ณเวลานั้นน่ะความฝันของทุกคนคืออยากเป็นนักร้องนั่นคือความฝันแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างอิงอ่ะพอตอนนั้นน่ะช่วงเวลานั้นน่ะพ่อเขาอ่ะก็ป่วยเป็นมะเร็งด้วยและแม่เขาก็ทุกคนลำบากแม้กระทั่งอิงแล้วก็เอ็มก็ลำบากเหมือนกันหมดแต่ณเวลานั้นของน้องเราเข้าใจว่าทุกคนน่ะอยากเป็นนักร้องอยากมีความฝันเพราะฉะนั้นทุกคนอ่านแต่ไม่ได้คิดว่าการที่เรามาอยู่ที่ที่ค่ายเราและอีกอย่างหนึ่งอ่ะก็เป็นผู้ใหญ่เราไม่ได้คิดว่าเอ้ยมันจะทุกคนต้องคิดว่าเอ้ยมันต้องดีมันต้องแบบโอเคแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังจากที่น้องมาเซ็นสัญญากับพ่อเขาก็ได้เสียพอดีตอนนั้นนะครับพ่อเขาได้ประมาณได้ไม่ไม่ไม่นานนะครับพ่อน้องก็ก็เสียอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วตอนนี้
แล้ว
แล้วตอนนี้คดีของเอ็มไปถึงไหนอะไร
เออ ของตัวเอ็มเองเป็นยังไงบ้างคะคดี
ตอนนี้ของเอ็มนะครับก็คือว่าเอ่อของเอ็มเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ได้มีการแพ้หรือชนะนะครับแต่มันเป็นยอมความกันก็คือว่า
อืม อ๋อ
สัญญาเนี่ยทางศาลนะครับยกเลิกของเอ็มไปเลยสิบปีนะครับแล้วก็ในส่วนของที่อาฟ้องสี่สิบสามล้านนะครับตรงเนี้ยคือศาลก็ไกล่เกลี่ยมาไม่ได้จ่ายสี่สิบสามล้านก็คือไกล่เกลี่ยมาแล้วอาก็คุยกับเอ็มว่าเดี๋ยวเราอ่ะก็คือจะมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็ลดลงมารู้สึกจะประมาณเจ็ดหรือแปดล้านนะครับว่าให้เอ็มอ่ะอาบอกว่าเรามาตกลงกันใหม่เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่ทำเพลงแล้วเดี๋ยวหางานแล้วก็หักกันไปนะครับแล้วผมอ่ะก็ยอมโอเคแล้วก็คุยกันเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็มีงานอะไรศาลก็เลยบอกว่าถ้ามีงานอะไรอ่ะเอ่อคุณต้องไปช่วยบริษัทนะอะไรเงี้ยเราก็ยินดีที่เข้าไปช่วยอยู่แล้วแล้วก็เอ่อเราก็เข้าไปสี่ห้าครั้งแล้วก็ไม่ได้มีการหักค่าตัวหรือใดๆทั้งสิ้นแล้วก็เพลงเราก็ไม่ได้ทำก็เลยก็ก็คือห่างก็คือเงียบกันเลยต่างคนก็ต่างก็คือมันไม่ได้เป็นไปตามนั้นมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราได้คุยกันนะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นเสร็จพอได้ประมาณปีหนึ่งนะครับอาก็สั่งบังคับคดียึดทรัพย์เอ็มเลยนะครับสั่งบังคับคดียึดทรัพย์ซึ่งแต่บังเอิญว่าทรัพย์สินของเอ็มอ่ะมันเป็นของพ่อของแม่เอ็มคือของเอ็มเองอ่ะยังไม่ได้มีอะไรนะครับ
อืม
เอ็มเอียงตัวมาทางนี้หน่อย
ได้ไหมฮะ คือเอ็มอ่ะยังไม่ได้มีอะไรเป็นทรัพย์สินเป็นของตัวเอง ก็เลยตอนนี้ก็เลยยังยึดอะไรไม่ได้ แต่ว่ามันมีทรัพย์สินส่วนหนึ่งที่เอ็มได้ทำธุรกิจกับบริษัทบริษัทหนึ่ง แต่เราอ่ะได้ซื้อทรัพย์สินนะเป็นเงินสดเอาไว้ แต่ว่ามันเป็นสองชื่อ มันเป็นสองชื่อ มันก็เลยโดนบริษัทเนี่ยยึดครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยึดครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าทางทางที่เป็นหุ้นส่วนของเอ็มอะนะครับ เขาก็คือฟ้องเอ็มแล้วก็คืนสิทธิตรงนั้นไป เอ็มก็คืนให้เขาไป ก็เลยบริษัทอ่ะก็เลยยังยังเอาอะไรจากเอ็มไม่ได้ แต่คดีของเอ็มมันเป็นคดีสุดท้ายแล้วก็คือยึดทรัพย์แล้ว แต่คือว่าตอนนี้ผมไม่มีทรัพย์สินอะไรอ่ะ
อ่าอ่า
ใช่ผมไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรก็เลยยังยึดอะไรไม่ได้ ตอนนี้ของเอ็มก็เลยก็เลยจบอยู่ประมาณนี้
อืม
นะในในส่วนของเอ็มก็คือมันสิ้นสุดของคดี
คิดว่าสิ่งที่เขาทำมันเกินไปไหมครับเอ็ม
อ่า
สำหรับเอ็มอ่ะเอ็มว่ามันหนักนะ มันเกินไปเพราะว่าคือสิ่งสิ่งที่เอ็มออกมาเอ็มบอกตรงๆว่าผมไม่ได้โด่งดังจากการเป็นศิลปิน แต่วันที่ผมเดินออกมาเนี่ย ผมลืมตาอ้าปากได้ ผมมีกินมีใช้ เพราะผมมาทำธุรกิจส่วนตัว และที่ผมมีทุกวันนี้เพราะว่าผมมาทำธุรกิจส่วนตัวเฉยๆ ผมไม่แบบว่าสัญญาซ้อน แล้วก็อย่างเพลงผมก็มาทำเอง ผมไม่ได้กับใครเลย ไม่ได้เซ็นสัญญาซ้อนเลยอะครับ
อย่างในเคสของอิงฟ้าเองเอ็มคิดว่ามันของของเอ็มขนาดไหน
ผมมองว่าไม่ไม่อยากให้ถึง ไม่อยากให้ถึงผม ผมบอกตรงๆว่า ผมไม่อยากให้ถึงผมเลย เพราะว่าผมบอกตรงๆว่าผมสงสารน้อง เพราะว่าเราเห็นน้องมาตั้งแต่เริ่มต้น และวันนี้เรารู้ด้วยด้วยสถานการณ์อ่ะ ยุคนี้กับยุคสมัยก่อนมันไม่เหมือน ผมแค่มองว่าอยากให้อยากให้อาเมเมตตาอิง อยากให้อาสงสารอิง อะไรเงี้ยว่าน้องอ่ะกำลังไปได้ดี จริง ๆเขาไปเขาแค่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากเลี้ยงครอบครัวได้ แค่นั้นเองครับ
เอ็มครับ
เหมือน
เราเรามีหลักฐานอะไรที่จะเอามาให้อิงฟ้ามา
เอามาให้น้อง
อ๋อไม่ไม่ได้มีไม่ได้มีหลักฐานอะไรมากมายครับ
โชว์ให้
ก็แค่เป็นคู่สัญญาเฉยๆครับ
เป็นคู่สัญญาของเอ็มหรือของน้องครับ
เป็นของเอ็มครับ
แต่เหมือนกันกับของน้อง
เหมือนกันเพราะว่าเอ็มคิดว่าสัญญาเอ็มสิบปีเหมือนกัน เพราะว่าคือคือจะช่วยน้องได้เท่าที่เราเราเราช่วยน้องได้ เพราะว่าตอนเนี้ยเราเข้าใจความรู้สึกนั้นว่าน้องก็ไม่ได้มีไม่ได้มีคู่สัญญามันน้องก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันคือเขาก็เคว้งอ่ะ เพราะว่าเขาเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องตอบยังไงแล้วเขาจะสู้ยังไงว่าคู่ฉบับสัญญานั้นนะจริง ๆ แล้วนะครับ เขาจะต้องมีทั้งตัวเราหนึ่งหนึ่งฉบับ แล้วก็ทางบริษัทอีกหนึ่งฉบับ แต่ผมไม่มีอิงไม่มี แต่วันนี้เอ็มโดนฟ้องแล้วเอ็ม เชื่อว่า จะ อาจจะแตกคือว่า ผู้ชายเอ็มคิดว่าอย่างนั้น ของสัญญาคืออย่าง ให้น้องได้แค่นั้นเอง
เอ็มทางพี่ณวัฒน์หรือว่าทีมมิสแกรนด์ได้มีการติดต่อเอ็มไปพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับสัญญาของน้องอิงฟ้าอะไรยังไงบ้างไหมคะ
เอ่อก็จริงๆแล้วอ่ะยังยังผมแค่คุยกับน้องเฉยๆนะครับ
อ่า
ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับทางทางทางน้องทางส่วนตัวของเรื่องงานน้องมากครับ
อ่าอ่า
แค่คุยกับน้องเฉยๆเพราะว่าปกติกับน้องอ่ะเราคุยกันตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ที่น้องอ่ะยังไม่ได้ เป็นได้รับตำแหน่งเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์เราก็คุยกับน้องมาตลอดครับ
แต่ทางเราเองเราก็ยืนยันที่จะช่วยเหลือทางทีมงานมิสแกรนด์แล้วก็ตัวน้องเองเต็มที่
ครับก็คือเอาจริงๆนะเอ็มก็ยินดีที่อยากจะช่วยน้องเฉยๆเพราะว่าเราเราสงสารน้องอ่ะเพราะว่าเราเห็นน้องอ่ะน้องเป็นเด็กกตัญญู
อืม
น้องมีความพยายามน้องมีความอดทนนะครับเพราะว่าตอนที่เราออกมา เราเราทำธุรกิจสำเร็จ เราก็ยังแบบเออชวนน้องเราเราไม่เคยทิ้งกันอะไรเงี้ยก็ยังเจอกันตามงานทั่วไปน้องก็เอ่อมาหางานทำเพื่ออย่างน้อยก็มีตังค์ที่จะเลี้ยงตัวเองเลี้ยงแม่เลี้ยงครอบครัวเขาอะไรเงี้ยครับ
เอ็มอยากฝากอะไรถึงค่ายเพลงคู่กรณีไหมเพราะว่าเห็นว่าเร็วๆนี้เขาจะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วด้วยเหมือนกัน
คือเอ็มอยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว ทั้ง ทั้งอิงแล้วก็ทั้งเอ็มอ่ะ ไม่ได้มีเจตนาที่ เนรคุณอานะจริงๆผมอ่ะ รักอาเหมือนแม่คนที่สองจริงๆรักรักรักที่นั่นเหมือนครอบครัวอยู่แล้วแล้วผมไม่เคยคิดว่าเนรคุณ บุญคุณของอามีคือการจุดเริ่มต้นของชีวิตเอ็มแล้วก็อิงบุญคุณมีครับผมไม่เคยลืมผมพูดตรงๆว่าเอ็มไม่เคยลืมบุญคุณตรงนั้นแต่ว่าแค่ว่าชีวิตเราอ่ะมันต้องเดินหน้าต่อแค่เราเดินออกมาแค่อยากให้ชีวิตเราอ่ะดีขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองครับ ก็แค่ขอความเมตตาจาก จากอาแค่นั้นเองครับทางค่ายแค่นั้นเองครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อย